Hello everybody, welcome to the Blind Special Reading. สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราก็กลับมาพบกับดิฉัน แบมแบม ในพอดแคสต์ภาษาอังกฤษ ในหัวข้อ Environment กันอีกรอบแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจเอามากๆเลยล่ะค่ะ นั่นก็คือ Wetlands and Climate Change ไปฟังกันเลยค่ะ All over the world, we are surrounded by wetlands, including lakes, rivers, lagoons, and coral reefs. As a freshwater source, wetlands are vital part of our ecosystem. Unfortunately, we are currently facing a growing freshwater crisis, where humans use more fresh water than nature can replenish, destroying the ecosystem that water and all life depend on the most. หลายๆงานที่เราทำกันนั้นมักจะถูกล้อมรอบด้วยผืนน้ำใช่ไหมคะ รวมไปถึงแม่น้ำ ทะเลสาบ ลากูน และแนวปะการังอีกด้วย ซึ่งพื้นที่เหล่านี้เนี่ยก็เป็นแหล่งน้ำบริสุทธิ์ของพวกเรานั่นเองค่ะ พื้นที่ชุ่มน้ำเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ในระบบนิเวศ แต่ช่วงไม่ค่อยดีที่เรากำลังต้องเผชิญหน้ากับปัญหาพื้นที่น้ำบริสุทธิ์ที่มนุษย์ใช้น้ำบริสุทธิ์มากเกินกว่าที่ธรรมชาติจะเติมเต็มให้อีกครั้งได้ค่ะ ซึ่งนี่ถือว่าเป็นการทำลายระบบนิเวศเลยล่ะค่ะ เพราะว่าชีวิตส่วนใหญ่ก็ต้องดำรงด้วยน้ำอยู่แล้วเนาะ Why are wetlands in danger? In many countries, wetlands ecosystem has been damaged by humans. For example, Kerala, a state in India, suffered devastating floods causing significant negative impacts on the ecosystem, and the local population hydrologists have claimed this was caused by backwaters having been drained in the past century to create rice fields and make a way for development. แล้วทำไมพื้นที่น้ำเหล่านั้นถึงกำลังอยู่ในอันตรายกันล่ะ ซึ่งในหลาย ๆ ประเทศพื้นที่ชุ่มน้ำกำลังถูกทำลายโดยมนุษย์ อย่างเช่นคีราลาหนึ่งในรัฐของประเทศอินเดียกำลังได้รับน้ำท่วมอย่างรุนแรง ซึ่งก่อให้เกิดผลกระทบต่อระบบนิเวศเป็นอย่างมาก และนักอุทกวิทยาประจำท้องถิ่นได้บอกว่านี่เป็นสาเหตุมาจากแหล่งน้ำนิ่ง ที่ถูกดูดไปเมื่อทศวรรษที่ผ่านมา เพื่อที่นำมาสร้างนาข้าวและทางสำหรับอุตสาหกรรมค่ะ What will be in the future of wetlands? Global climate change is the biggest threat that the planet is currently facing, and it will have pronounced effects on wetlands through alterations in hydrological regimes, and more specifically, drastic flooding, due to its complexity, as every wetlands must be assessed differently.
Depending on its location, travel and tourism companies and communities must take a climate change into account when engaging in development or restoration projects. Moreover, policymakers must promote wetlands restoration as a part of climate change adaptation and mitigation strategies. จะเกิดอะไรขึ้นกับพื้นที่ชุ่มน้ำในอนาคต Climate Change เป็นปัญหาใหญ่ที่พวกเรากำลังเผชิญหน้าอยู่ในขณะนี้ค่ะ และผลกระทบที่เกิดขึ้นจะถูกประกาศผ่านทางกฎหมายที่เกี่ยวกับน้ำ ซึ่งจะเฉพาะเจาะจงไปที่น้ำท่วมอย่างรุนแรงที่เกิดขึ้น ซึ่งในระหว่างนี้พื้นที่น้ำจะถูกปรับปรุงและส่งผลกระทบต่อบริษัทการท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม นักร่างนโยบายจะต้องนำเสนอพื้นที่ชุ่มน้ำให้เข้าสู่การฟื้นฟูและเป็นส่วนหนึ่งของการปรับตัวเข้าสู่ climate change ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับหัวข้อ environment ใน EP นี้ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย